แปดโมงเช้าสิบสี่นาทีแล้วนะครับมาพูดถึงแขกของเราในเช้าวันนี้ดีกว่านะฮะวันนี้ขอเอาใจแฟนๆนักร้องหนุ่มครับ เสียงนุ่มนะฮะพร้อมเปียโนคู่ใจคุณโต๋ ศักดิ์สิทธิ์ครับเช้านี้เขาจะมาร้องเพลงใหม่ล่าสุดที่หลายคนบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากชีวิตจริงนะครับเดี๋ยวเราจะได้เจอกับเขาอย่างแน่นอนแล้วก็อยากจะให้พี่น้องชาวไทยและทุกท่านดูภาพนี้ครับดูภาพต่อจากนี้ไปไม่ใช่ภาพคุณโตนะฮะ ดูภาพต่อจากนี้ Samsung Galaxy เอส สาม
สวัสดีครับ ช่วยปรบมือได้ไหมครับ สองสามสี่ ว่ายังไงก็เป็นได้แค่เท่านี้ ทุกๆครั้งที่ตั้งคำถามเธอตอบว่าดูดูกันไปก่อนจะดีไหม และทุกๆครั้งที่ฉันนั้นจะไปเธอก็กลับดีกับฉันซะจนมากมาย แต่พอฉันนั้นวนกลับมาแล้วเธอก็กลับทำให้ใจของฉันแทบจะสลาย เริ่มจากให้ความหวังจนจิตใจวุ่นวาย แต่สุดท้าย เธอเธอเธอก็ได้แต่กักตลอดสม่ำเสมอตลอดไม่ยอมให้ฉันได้เดินจากเธอไปไหนและฉันก็ยอมถูกกักตลอดทั้งทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่ายังไงก็เป็นได้แค่เท่านี้ แต่พอฉันเริ่มคุยกับคนไหนเธอก็มาไกลเพื่อจะแสดงความเป็นเจ้าของ ทำเป็นใกล้ชิดเหมือนกับว่าเธอนั้นจองแต่สุดท้ายเธอก็ได้แต่กักตลอดสม่ำเสมอตลอดไม่ยอมให้ฉันได้เดินจากเธอไปไหนและฉันก็ยอมถูกกักตลอดทั้งทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่ายังไงก็ไม่ได้ทำไม่ตายก็เป็นได้แค่เท่านี้
เอาล่ะเชิญครับเพลงที่จบไปนะครับก็คือเพลงกั๊กนั่นเองนะครับเพลงใหม่ล่าสุดเลยนะครับของโตที่มีหลายคนนะ
ขอบคุณครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับแซวว่าเอามาจากเรื่องจริง
โอ้
หรือเปล่านะครับ
หรือ
เออ
ขอต้อนรับอีกครั้งกับคุณโต๋
เปล่า
ศักดิ์สิทธิ์ครับ
สวัสดีฮะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
ะ
บสวัสดี
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ครับ
คุณอ๋ออยากรู้ที่เขาแซวกันนะจริงหรือเปล่าคะว่าเพลงนี้เอามาจากเรื่องจริง
ก็มีมีส่วนนิดหน่อยครับมีส่วนนิด
จริงไงอ่ะ
ยังไง
หน่อยครับ
อ่ะ
อ๋อจริงไงอ่ะ
ก็จริงๆแล้วอารมณ์กักเป็นอารมณ์ที่ผมว่าทุกคนต้องเคยเจอครับ
อ่า ครับ
ไม่โดนเขากักก็ไปกักเขาสองอย่าง
อืมอืม
ใช่ไหม
อ่า
อืม
ครับก็จะรักก็ไม่รักแต่พอจะไปก็ไม่ให้ไปอะไรเงี้ยครับอ่า
อ่า
โอ้แล้วมีมีเสียงผู้หญิงรอดมา
ครับผม
ใช่ใช่ใช่เสียง
คุย คุย
อ่า
ผู้หญิงเขาพูดว่าอะไรนะ
ใครอยู่อ่ะคุยกับใครอยู่อ่ะ
เขาเขาพูดว่าฮัลโหลเขาพูดว่าฮัลโหลคุยกับใครอยู่อ่ะ
คุยใครอยู่อ่ะเสียงใครอ่ะ
เสียงใครอ่ะเสียงใครอ่ะ
เสียงอะ
ครับเสียงของเอ่อ
ใช่
ใครอ่ะ
น้องไบรท์ป่ะ
ใครเหรอ
ก็มีรูปขึ้นอยู่แล้ว
<laughs> นี่ไง
ครับ
นี่น่า
ชัดเจน
มีรูปขึ้นอยู่แล้ว
รัก
เลย
ครับ
โอ
เต็มไปหมด
คู่นี้เขาน่ารักเนอะ
้
เลยน่ารัก
เขาเพิ่งมาเปิดตัวเมื่อไม่นานมานี้เอง
ครับ
แต่จริงๆ
เปิดเปิดตัวเลยเหรอครับ
เปิด
ผมว่า
อ๋อ
ขนาดนี้ก็ก็คง
อ๋อ
แต่แบบว่าเคย
ไม่เปิดแล้วมั้ง
หรือคุณยังไม่เปิด
เคยเคยไปฟังสัมภาษณ์เขาบอกว่าที่จริงแล้วเขาคบกันมา นานพอสมควรแล้ว
อ๋อจริง
เออ
นะ
จริงๆแล้วเรารู้จักกันมานานแล้วครับเรา
ตั้งแต่สมัยยังมีไอทีวีอะเนาะ
ตั้งแต่ใช่ครับคือ
ฮะ
ตั้งแต่สมัยไอทีวีอะ
คือคือผมเป็นผมเป็นแขกรับเชิญคนแรก ในเทปในรายการแรกที่เขาเป็นพิธีกรครับผม
พิธีกร
ชอบ
อ๋อ
เมื่อตอนนั้นเมื่อตอนนั้นเนี่ยครับตอนนั้นเอ่อผมเพิ่งออกอัลบั้มใหม่ๆครับผมเพิ่งปีปีปีสองพันสามครับสองพัน
เลยไหม
อืม
สี่อะไรเงี้ยครับ
ชอบเลยไหมตอนนั้น
ตั้งแต่สมัยไอทีวี
ก็สนิทกันครับยังไม่ได้เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อน
อ๋อสนิทกันยังไม่ชอบยังไม่
เออเออ
กันครับ
ปิ๊ง
เออ
ต้องถามอย่างนี้มาถึงพูดถึงข่าวฮือฮาเ
เออ
ครับผม
มื่อวานนี้มีข่าวลือหนาหูเลย
ว่าว่าว่า
ครับผม
นะฮะว่า คอนเสิร์ตสานสัมพันธ์ไทยเกาหลีที่โตจะขึ้นเสาร์นี้นะฮะ cancel
จริงเหรอครับ
cancel ไม่มีการจัดอีกแล้ว
อ๋อ เมื่อวานเต็มโซเชียลเน็ตเวิร์กใช่ไหมครับ
เออ
ครับ
จริงๆแล้วเป็นการเข้าใจผิดนะครับจริงๆแล้วมีการจัดเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับผมว่าอาจจะเป็นการสื่อสารผิดคืออย่างหนึ่งที่เราต้องระวังของการโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยคือบางทีใครรู้จริงรู้ไม่จริงเราไม่รู้ไงครับ
ครับ ครับ
ทวิตมาอันหนึ่งปุ๊บตกใจแล้วก็
อืม
retweet กันใหญ่ปุ๊บก็เลยไปกันใหญ่เลยครับ
ได้ข่าวว่า
อ๋อ
จัดเหมือนเดิมจัดเหมือนเดิมครับผมเหมือนเดิมทุกอย่างครับ
โต จากเหมือนเดิมได้ข่าวว่าโตเนี่ยมีบัตรคอนเสิร์ตมาแจกเราด้วยในเช้าวันนี้แจกเราหรือคุณผู้ชมครับเนี่ย
ครับผมนี่ครับ จาก ทั้งทั้งทั้งต้องสว่าไป
เดี๋ยวเราไปขอทีหลัง
ครับผม
เอางี้ดีกว่าใครที่อยากจะได้บัตรคอนเสิร์ตนะครับ Super Joint Concert ใช่ไหม
Super Joint Concert ครับ
In Thailand ราคา สี่พันห้าร้อย บาทคุณผู้ชมครับ
ครับผมครับ
ใช่
สี่พันห้าร้อย เลยนะฮะ
มีกี่รางวัลอ่ะมี
ใช่ครับ คือ
เรามี
กี่ใบ
คือคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับเราจะมีศิลปินจากเกาหลีมาสี่วงและมีเมืองไทยสามวงครับและนี่ก็จะ
อืมอืม
อ่า
เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกที่จะเป็นการแจมกันคือผมจะได้ผมจะแจมกับศิลปินเกาหลี
เออ
ครับผมฉะนั้นก่อนหน้านี้ไม่เคยมีคอนเสิร์ตไหนที่ศิลปินเกาหลีมาแจมกับศิลปินไทยครับจนครั้งนี้ผมจะเป็นคนแรกได้แจมครับผม
โอ้โห นี่เป็นครั้งแรก คุณใจมาใครถามได้ไหม
เป็นเก็บไปเป็นเซอร์ไพรส์ดีกว่าเป็น
อ่ะ
อ่า
ลุ้นนั่นเองว่าเป็นใคร
ไม่รู้เป็น girl gen หรือเปล่านะครับแล้ว
อยากได้ทำ
กี่รางวัล
พี่ตั๊กเรา
ไงคะ
เนี่ยกี่รางวัล
มีทั้งหมดห้ารางวัลรางวัล
อ่
ครับผม
ละสองใบ
า
ค่ะ
เท่ากับเก้าพันบาท
กติกาง่ายๆทำ
กติกาง่ายๆนะครับ
เออ
ไงคะ
พิมพ์ทีตามด้วยคำว่า Super Joint นะครับส่งมาที่สี่ตองหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดห้าท่านแรกรับไปเลยนะครับ
โอ้ ง่ายง่ายขนาดนั้นเลยครับ
ง่ายมากครับ
โอเคครับ
เพราะมากเพลงใหม่ฝากไว้ด้วยนะครับเพลงชื่อว่ากั๊กของน้องโตศักดิ์สิทธิ์ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พักกันแป๊บนึงครับคุณผู้ชมครับ แต่เพราะนะเพลง
ตื่นมาคุย
สารสกัดเมล็ดลำไยลองกระดอย ลาผ่านไปเร็วเหลือเกิน
เร็วมากเลยโตโตฝากหน่อยเร็ว
ครับผมครับ
เชิญเลยครับตัวครับ
สำหรับ Super Joy Concert นะครับจะมีขึ้นในวันเสาร์นี้นะครับที่ราชมังครับผมซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผม
อืม
เอาละครับและต้องขอบอกว่าคุณจิมมี่นี่ผู้ชายข้ามเพศ
ใส่ข้ามเพศ อืม
เคยเป็นผู้หญิงมาก่อนตอนนี้เป็นผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะจะว่าอยู่ในหนังสือทอมแอค
ค่ะ
นะครับหนังสือสำหรับทอมนี่ไม่แล้วทุกคนที่อ่านได้ด้วยนะวางแผงแล้วนะครับ
ค่ะเอาล่ะลาลาคุณผู้ชมไปก่อนอย่าลืมนะคะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แปดโมงหลังเคารพธงชาติตื่นมาคุยค่ะสวัสดีค่ะ
หมดเวลา อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่กี่โมงแล้ววันเสาร์
ตื่นมาคุย